สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ เช้านี้นะคะ เจนมีเคล็ดลับดีๆนะคะ ในเรื่องของการดูแลผิวหน้านะคะ ของเราให้สดใสนะคะ ต่อจากทริคที่แล้วนะคะ อันนี้เป็นทริคง่ายๆเลยนะคะ ยามเช้าก่อนที่เราจะทำกับข้าว วัตถุดิบไม่ยากเลยนะคะ ก็มีนี่ค่ะ ไข่ไก่นั่นเองนะคะ เราจะใช้อะไรของไข่ไก่มาดูแลผิว หน้านะคะ ก็คือไข่ขาวนั่นเองนะคะ ฟองเดียวก็โอเคแล้วนะคะ เจนได้เตรียมไว้แล้วนะคะ นี่ เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆดูนะคะว่า เราจะใช้ยังไง นี่พอเราได้ไข่ขาวนะคะ1ฟองใช่ไหมคะ เราก็ใส่ภาชนะนะคะ แล้วก็เอามาพอกหน้านะคะ มันจะทำให้หน้าเราใส นี่ตื่นนอนมาเจนยังไม่ได้ล้างหน้า คือล้างน้ำเปล่าเฉยๆนะคะ ยังไม่ได้ ล้างหน้า ใช้นิ้วกลางนะคะ เพราะว่านิ้วกลางเป็นที่นิ้วที่บางที่สุดนะคะ ก็ทาไปให้ทั่วใบหน้าเรา ง่ายๆเลยค่ะเนี่ย วัตถุดิบที่เราก่อนที่เราจะไปทำอาหารนะคะ เราก็แบ่ง ในส่วนของไข่ขาวนะคะ มาพอกหน้าเรานะคะ ทำสัปดาห์ละครั้งก็โอเคแล้วนะคะ นี่ค่ะ ทาให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ1ฟองเห็นไหมคะ ได้เยอะนะคะ ทำได้ประมาณ 2-3 ครั้งเลยนะคะ ฟองหนึ่ง นี่แหละค่ะ มันจะทำกระชับรูขุมขนนะคะ แล้วก็ใบหน้าเราจะใสนะคะ นี่ค่ะ ทาให้ทั่วใบหน้าเลย ลื่นๆดีนะคะ เอาให้ทั่วใบหน้านะคะ โอเคค่ะ ใกล้จะเต็มแล้ว โอเค หลังจากที่เพื่อนๆทา รอบใบหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทิ้งไว้นะคะ ทิ้งไว้พอกไข่ขาว ทิ้งไว้นะคะ 15 นาทีนะคะ พยายามระหว่างที่พอกห้ามยิ้มนะคะ ก็ทำหน้าปกตินะคะ แล้วก็ไปทำกิจกรรมอื่นก่อนนะคะ ระหว่างรอ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เองนะคะ ง่ายมากนะคะ แล้วก็ พอครบ 15 นาทีใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็เอาน้ำอะค่ะ น้ำเย็นอันดับแรกนะคะ ในการล้างหน้า น้ำเย็นนะคะ เพื่อเปิดกระชับให้รูขุมขนมันกระชับนะคะ พอเพื่อนๆนะคะ ล้างด้วยน้ำเย็นเสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำอุ่นนะคะ น้ำอุ่น น้ำอุ่น ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ เป็นการดีท็อกใบหน้านะคะ แบบวิธีธรรมชาตินะคะ วิธีนี้ทำให้หน้าเราใสนะคะ ไข่ขาวมีประโยชน์นะคะ นอกจาก ทำอาหารแล้วให้เรากินอร่อยแล้วมีประโยชน์แล้วนะคะ มีโปรตีนจากไข่นะคะ ยังทำให้ผิวหน้าเราใสด้วยนะคะ นี่ค่ะ เคล็ดลับง่ายๆของอุ๋มนะคะ ได้เห็นน้ำนี่นะคะ ที่เจนเคยแนะนำทริคนะคะ ในการดีท็อกธรรมชาติก็คือตื่นนอนมานะคะ ที่ว่าให้บิดขี้เกียจแบบว่าให้แบบว่าร่างกายเราตื่นตัวเสร็จแล้วให้ดื่มน้ำอุณหภูมิปกตินะคะ ก่อนจะไปล้างหน้าแปรงฟันนั่นเองนะคะ ดื่มน้ำหนึ่งแก้วอย่าลืมนะคะ แล้วค่อยมาฟอกไข่ขาวกันนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ วิธีการดูแลผิวพรรณหน้านะคะ กรณีที่มีปัญหาเยอะนะคะ แนะนำดีว่าคอลลาเจนนะคะ ตัวนี้ดูแลในเรื่องของสิวฝ้ากระนะคะ แล้วก็บำรุงกระดูกนะคะสำหรับเพราะว่ามันมีคอลลาเจนนะคะ ส่วนผสมของคอลลาเจนแล้วก็ปลาแซลมอนนะคะ ตัวนี้ก็สำหรับทำให้นอนหลับง่ายขึ้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจวิธีธรรมชาติก็ดีหรือว่าแบบทางลัดนะคะ อาหารเสริมดูแลยาวๆไปก็สนใจทักมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ก็ผิวหน้าสดใสนะคะทำแบบนี้นะคะ คิดง่ายๆ ขอบคุณค่ะ